สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Fears to Fathom episode หนึ่งนะครับ episode นี้เนี่ยจะเล่าเรื่องของการเด็กที่เด็กหนุ่มคนนึงเนี่ยจะต้องอยู่บ้านคนเดียวในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ เนื่องจากพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ไกลแสนไกลในนอกบ้านเลยแหละ แล้วเด็กคนนี้ต้องอาศัยอยู่กับความโดดเดี่ยว อาศัยอยู่คนเดียวนะครับในบ้านหลังนี้นะ ต้องบอกไปก่อนว่าเกมนี้นะครับไม่มีพวกพวกผีปีศาจมาปนเกี่ยวอยู่ในเรื่องนี้นะ อาจจะมีการเล่าเรื่องบ้างนะครับใน episode ถัดไปเนาะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีผีนะครับ แต่จะมีภัยอันตรายที่อยู่รอบตัวของเรานั่นเองนะครับ อ่ะอย่างเช่น เราไปอยู่หอ เราไปอยู่ที่ที่แสนไกลที่ไม่ใช่บ้านของเรา อาจจะไปทำอย่างอื่นไปทำธุระ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกว่าผีนั่นก็คือ มนุษย์ใช่ครับ มนุษย์นั่นน่ากลัวกว่าผีมากๆนะ เพราะว่ามนุษย์สามารถทำอะไรก็ได้ครับ ถูกไหม สามารถจะฆ่าใครก็ได้ตอนไหน สามารถทำอะไรกับใครก็ได้ตอนไหนเลย ทุกเวลาแล้วก็เป็นสิ่งที่เรายากมากๆนะครับ จิตใจของมนุษย์นะว่าคนนั้นคิดดีต่อเรา หรือคนนั้นคิดร้ายต่อเรา เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ และนี่ก็คือ Fears to Fathom นะครับ เราไปเล่น episode แรกกันเลยนะครับ Home Alone นะครับ episode แรก Home Alone สิบสอง กรกฎาคม ฉันไม่อยากลงเรื่องนี้ใน Reddit เพียงเพื่อมันถูกเรียกว่าเป็นนิยาย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มตรงไหน พวกฉันขาดทักษะในการเล่าเรื่อง เป็นช่วงกลางฤดูร้อนที่พ่อแม่ของฉันออกเดินทางไปเที่ยวสุดสัปดาห์ เนื่องจากติดทริปงาน ซึ่งหมายความว่าฉันจะต้องอยู่คนเดียวในช่วงสุดสัปดาห์นั้น นอกจากนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันต้องพูดถึงตารางการนอนของฉัน แย่มากในช่วงนี้ ฉันนอนและตื่นได้แทบทุกเวลาของวัน แม้ว่าวันนั้นจะวางแผนที่จะแก้ไขเรื่องนั้นแล้วก็ตาม อืม คือเวลานอนเราแย่มากนะครับ เออแย่จริง มึงตื่นมาแล้วแบบตามึงแบบไปหมดเลยอะอ่ะปิดนาฬิกา ฉันตื่นประมาณแปดโมงหลังจากงีบหลับในเย็นวันนี้ โอเค เรางีบหลับประมาณแปดโมง ไม่ใช่ดิ เอ่อ เราหลับไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลับตอนไหนนะ แล้วเราก็ตื่นมาประมาณแปดโมงนะครับ ก็ท้องฟ้ากำลังเย็นเลยนะ อากาศกำลังเย็นเลยประมาณนี้ ฮะ ผมคลิกอะไรเนี่ยอะอ๋อ การบ้าน อะไรเนี่ย อ๋อเหมือนเราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ก่อนจะมาทำการบ้านนะอ่ะเมื่อกี้ผมไปย้อนคลิปมานะครับ เมื่อมันมีคำหนึ่งนะที่ผมลืมอ่านนะครับ มันบอกว่าจะมีการบ้านในคืนนี้นะ แต่ก็ต้องรีบทำหลังจากตื่นนอน มี message มาด้วย เออมันจะเป็นของแม่นะครับ แล้วก็เมสันโอลิเวอร์อ่ะ ก็เหมือนการคุยคำแรกก็น่าจะเป็นเพื่อนนั่นแหละ ถึงกับโยนะครับ โย อันนี้คือเสียงจากเด็กวัดทุยไม่ใช่ครับ เหมือนเราอ่ะเราจะทักไปหาแม่นะครับ แล้วเราก็อ่าบอกแม่ว่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะ พ่อกับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ประมาณนั้น แล้วแม่ก็บอกว่าคือพ่อจะพ่อกับแม่จะกลับมาวันจันทร์นะลูก แม่บอกไปเมื่อวานแล้วนี่ไม่ใช่หรอ โอเค ดูแลตัวเองนะลูก เข้านอนในตรงเวลาด้วย แล้วเราก็บอกว่า <laughs> หวังว่าแม่จะซื้อ Xbox ให้ตามสัญญานะครับ คือเราเป็นลูกแบบว่านะครับ รักษาสัญญาเนาะโอเค เราก็บอกแม่ไปว่า หมายถึงถ้าไม่ได้ส่วนลดนะนะแล้วถ้าผมขอชวนเมสันกับจอร์จมานอนค้างคืนที่นี่ได้ไหมครับ เพื่อมาทำการบ้านนะแม่ก็บอกอ่าได้สิโลต้องการอะไรก็โทรหาแม่นะ อย่าลืมดูให้แน่ใจว่าเป็นพวกเขาจริงๆนะ ก่อนจะเปิดประตู ดูผ่านม่านก่อนด้วยนะ ดูแลตัวเองนะลูกแล้วก็บอกได้เลยแม่ เราก็เชื่อฟังแม่นะเนี่ยพ่อกับแม่อาจจะกลับถึงตอนเย็นวันอาทิตย์นะทำไมไม่ต้องระแวงขนาดนั้นล่ะครับผมอายุสิบสี่แล้วนะแต่ผมว่าจะไปงีบแป๊บนึงอะนะเดี๋ยวว่าจะสั่งพิซซ่ามากินซะหน่อย เย้ แม่ก็บอกมาว่าไม่ต้องสั่งอะไรหรอกแม่ทำลาซานญ่าไว้ให้ลูกแล้วนะ ไปดูในตู้เย็นสิ อันนี้คือข้อความที่เรา คุยกับเมสันนะครับอ่าโย่อ่า พรุ่งนี้เราจะไปบ้านเจสสิก้าหรือเปล่า ไปเด้ ได้ยินมาว่าจอยก็จะไปด้วยนะ แล้วนายล่ะ ไม่รู้สิ เป็นไรหรือเปล่า เมื่อวานไม่ใช่ว่าจะไปหาเธอหรอ คือเธอไม่มาน่ะ เหมือนว่าฉันจะไม่มีความหมายกับเธอเลยอะ เธอมีความหมายนะ เว้นแต่ว่าเธอจะ โอ้ยวิชาเคมี <laughs> มันเป็นเกี่ยววิชาเคมีนะที่เราคุยกับเพื่อนเนี่ย อ่า เพื่อนก็ถามว่าวิชาเคมีเป็นไงบ้างเฮ้ยแย่เลยลืมสนิทเลยอะเดี๋ยวคืนนี้ต้องทำแล้ว พ่อแม่ของฉันไม่อยู่ในคืนนี้นะนายอยากจะมาไหม เรามาเล่นมาริโอคาร์ดกันดีกว่านะ เออเดี๋ยวฉันค่อยบอกอีกทีนะ โอเค โทรหาจอด้วยนะ ยังไม่รับปากนะเพื่อน อาจจะมีนัดกับเนสนะดิ โอเคนะครับนะเราเหมือนเราจะชวนเพื่อนมานะ เผื่อถ้าเพื่อนมาได้ก็ดีนะ โอเค ขอให้เพื่อนมาได้แล้วกันนะ เพราะว่าเราอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เราก็ต้องมีพงมีเพื่อนเนาะ บ้านก็ถือว่า layout ที่เป็นแบบสบายดีนะ อันนี้ห้องใคร ห้องพ่อกับแม่เราครับ แน่นอน นะ เป็นเตียงคู่ด้วย ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ เขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมาทำอะไรที่บ้านเราเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หมาเขาเห่าอ่ะ คนคนนั้นเป็นใครวะ แล้วมาทำอะไรที่บ้านเราเนี่ย มึงใครเนี่ย เออ โอเคครับอ่ะแม่บอกว่าอะไรนะ มีลาซานญ่า อ่ะ เราหยิบลาซานญ่ามาครับผม อ่ะ แล้วเราก็ต้องใส่เข้าไป ใส่เข้าไปดิ ฮะ อ๋อ <laughs> คือก่อนอันนี้ไปเล่นเกมที่มันแบบยังไงอะ มัน มันไม่ค่อยมีปุ่มกดเพื่ออะไรพวกนี้มากมายนะครับ นี่เลยไอ้นี้หน่อย ไปเล่นเกม Roblox เออ ก็เลยชิน <laughs> โอเค ผมไปเล่นเกม Roblox ทำอาหารนะครับ ก็เลยแบบยังไงอะ ตอนทำอาหารเนี่ยเราไม่สามารถกดในนี้ได้เนาะ เราก็ต้องเล็งแล้วก็วางอาหารลงกระทะอะไรเรียบร้อยอะ ก็เลยชินมาจากเกม Roblox <laughs> โอเค แล้วได้พิซซ่ามาแล้ว อ่า เหมือนเราต้องไป เราชอบกินไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูทีวีไปด้วย อ่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ บันเทิงดีนะครับ เหมือนผมเลยนะ เป็นคนที่ชอบ อ่า กินไปด้วยดูไปด้วยนะครับ มันได้ feel ดี อ่า เป็นสารคดี เรากำลังดูเรื่องอะไรเนี่ย spoil หนังไหมเนี่ย เอ่อ เป็นหนังผีเหรอ อ๋อ อ่า อร่อย ลาซานญ่าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันเลี่ยนนะสำหรับผมนะ มันเข้มข้นเกินไปนะ <laughs> ผมไม่ชอบกินอะไรที่มันเข้มข้นเกินไปนะครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูตาฝาดปะ ฮะ กูว่ากูว่าตื่นนอนเพื่อมาอัดคลิปนะ มันมีคนขึ้นไปบนบันไดครับ กูรีบกินเลย กูรีบกินเลย แล้วมึงก็ยังมีอารมณ์กินเนาะ โอเค อ่ะ เราไปทำการบ้านแล้วรีบนอนดีกว่าครับ ทำเสร็จแล้ว มาปิดทีวีด้วย เออ เดี๋ยวนะ มีคนทักมา มีสัน มีสันทักมา เออฉันต้องยกเลิกแล้วว่ะเพื่อน ฉันไปหานายไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับ เออ แต่ว่านายอ่ะ พรุ่งนี้ต้องมาบ้านเจสสิก้านะ ไอสัตว์ เมสัน มึงมาบ้านกูก่อนไอ้เหี้ยเพื่อน มึงจะตายแล้วว่ะไอ้เหี้ย เออ มึงจะตายแล้วว่ะเพื่อน เชี่ย มาช่วยกูก่อน อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ แต่ผมพยายามคุยแบบว่า ไอ้เหมือนเราเป็นวัยรุ่นเนาะ คือไม่ไหว ไอ้เหี้ย มันอยู่ห้องพ่อแม่เราปะ เราออกไปได้ครับ มันขึ้นไปชั้นสองใช่ไหมอ๋อ ออกไปหน้าบ้านไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ชิปละ แล้วมันเข้ามาทางไหนวะ หน้าบ้านก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ อันนี้คือหลังบ้านของเรา แล้วมันมาทางไหนอ่ะ หลังบ้านแล้วหรอ เราก็ไม่ได้ล็อกประตูเลยนะ หรือตรงนี้วะ กลัวใช่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีทางที่มันจะแง้มไว้นะครับ และแถมถ้าเราปิดปกติด้วยมือของเราอะ มันจะเป็นการปิดแบบแนบไปกับ นี่ช่องประตูเลย ผมว่าตรงนี้แหละนะ เด็กน้อยเอ้ย อายุสิบสี่ ปากเปรี้ยวบอกแม่ว่าผมอยู่ได้นะแม่ แค่ล็อกประตูมึงยังล็อกไม่เป็นเลยหนุ่ม เมสันทักมานะครับ เอ่อ หายแล้วที่ห้องพ่อแม่เปิดไปด้วย กูเปิดไว้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมหาที่อ่านก่อน มาอ่านในห้องแล้วกันนะ ฉันขอโทษนะไม่ พรุ่งนี้ต้องไปเจอเธอเออแต่ก็อย่าลืมเคมีนะ แล้วก็บอกมาว่าใจเย็นเพื่อนไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวฉันก็คงต้องกลับไปนอน ทำเรื่องเคมีให้เสร็จนั่นแหละ อ่ะ โอเค คือตัวเราบอกไม่เป็นไรเลยนะครับ แปลว่าตัวเรา ตัวเราไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยนะ ว่ามีคนขึ้นบ้านเราตอนนี้นะ เราไปดูห้องแม่ไหม มันมาบ้านเราว่า มันซ่อนอยู่ในไหนอะกูปิดประตูไว้ด้วยไอ้สัตว์ ผมไม่กล้าเข้าไปอะ อ่ะ เรามาทำการบ้านดีกว่าครับผมว่า ฉันยังไม่มีอารมณ์ทำการบ้านเลยนะจริงอะหันไม่สุดด้วย มันขัดใจจังเลย โอเค อ่ะ เราทำการบ้านครับ เที่ยงคืนสามสิบแปดอ่ะ เราทำการบ้านเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็ต้องเตรียมตัวไปนอนใช่ไหมอ่ะนะนะครับ แม่เราทักมา เอ่อ แม่มาว่าคืออย่านอนดึกมากนะลูก หวังว่าแม่จะไม่ได้ได้รับ เอ่อ ข่าวสารจากคุณนายพอลล่านะ อ๋อ เหมือนเราก็เป็นเด็กซนพอสมควรเลยนะ คุณนายพอลล่า คนไหนบ้านหลังไหนอะเขาน่าจะแอบสอดดูเราแหละนะ โอเค คุณนายพอลล่า ถ้าเกิดมีใครมาทำอะไรผมก็หน้าต่างผมเปิดไว้ทุกบานเลย ก็ดูเอาไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเตียงกูอยู่ตรงนี้เขาจะเห็นได้ไงเนี่ย โดนฆ่าหมกศพก็แบบไม่มีใครรู้หรอกตรงเนี้ย โอเคครับ นอนดีกว่า ว่าต้องมี feel แบบว่าตื่นมากลางดึก เพราะเสียงบางอย่างนะ <laughs> ผมว่าต้องมีแน่ๆ ตีหนึ่งสิบหก ฉันต้องลุกขึ้นไปดื่มน้ำ มึงคอแห้งเหรอยะ อ๋อจริงสิ กูกินลาซานญ่ากูไม่ดื่มน้ำเลย เออ โอเค เข้าใจดู โอเคครับ เราไปดื่มน้ำในที่ที่แบบ บรรยากาศมึงจะไปดื่มน้ำทำไมมึงไม่หลับต่อล่ะฮะ มึงหลับต่อก็ไม่มีใครตายนะไอ้หนุ่ม ตกใจหมดนะครับ ตรงนี้นะไม่มีใครเปิดนะ มันเป็นแค่กระจกเนาะ เฮ้ย บ้านหลังนั้นเปิดอะ คุณนายพอล่าปะว้าย ไอ้เหี้ย กูตาย โอเคครับ เรากลับมาใหม่นะครับ เนื่องจาก <laughs> เราแม่ง นอกลู่นอกทางไปเปิดประตู ไอ้ตอนแรกเปิดปุ๊บเพลงหายเลยนะ โอเค เราจะไม่เปิดประตูนะครับ ครั้งนี้เราจะไปกินน้ำตามที่ตัวเองต้องการ โอเค หน้าบ้านมีตัวอะไรสักอย่างอยู่นะครับนะ เราจะกินแค่น้ำนะครับ เราหยิบน้ำแล้วนะครับ เราดื่ม โอเค เปิดตู้เย็นเอาไว้นะครับ อ่า เปิดตั้งไว้ครับ เรา เราขึ้นไปดีกว่านะครับ ไม่มีตรงนี้ อย่านะครับ อย่านะครับ ขอร้องนะครับ ให้ผมขึ้นไปนะครับ ขอร้องนะพี่ พี่ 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 โอเคครับ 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 โอ้ย ปลอดภัยแล้วครับ เสียงเพลงก็บิ้วเหลือเกิน เอ่อ ไม่ มีใครอยู่ที่หน้าบ้านน่ะ นั่นลูกเหรอ นั่นไม่ใช่ผม แม่นั่นไม่ใช่ผม อ๋อ ป้าเขาถ่ายมาให้เหรอ ป้าย ป้าย ป้ายโพล่า เอ้ย ป้ายพูล่า ป้า ป้าอะไรวะเหี้ยป้า ป้าอะไรนะ ป้ายพูล่า ป้ายโพล่า เออ ป้า ป้า ก็ป้า ป้าอะไรก็ป้า แต่แม่งก็เขาถ่ายมาให้นะฮะ ว่ามีคนอยู่หน้าบ้านเราอะนะ ดื่มน้ำก่อนไอ้เหี้ย ชุ่มคอก่อน แล้วยังไงอะ เราก็ต้องออกไปดูเหรอว่าคือใครอะ เราต้องลงไปดูครับว่ามันคือใคร กูว่าไอ้คนที่ฆ่ากูตอนนั้นแน่เลย โอ้เชด เออมันอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนแม่เราทักมานะครับ ป้าพูล่าส่งมาให้แม่ดูน่ะ คือป้าพูล่าบอกแม่ว่า เออเขาเข้ามาทางหน้าต่างน่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะโทรเรียกตำรวจ พวกเธอและเด็กๆน่ะ ล็อกประตูทุกบ้านแล้วก็ซ่อนอยู่ในห้องนะ อย่าเปิดประตูไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม โอเคครับ ไปดีกว่า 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 ไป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  ดื่มน้ำ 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 ประโลมผิวใจ มันอยู่หน้าบ้านเราอะ หรือจะเป็นคนดีวะ แต่ไม่ใช่คนดีไอ้เหี้ยมาตัวเหลืองขนาดนั้นอะ เรา เราซ่อนที่ไหนได้มั่งอะ ซ่อนได้ไหม อะไรเนี่ย เฮ้ย คลิกเพื่อซ่อน โอเคครับ ซ่อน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  โอ้โห มีคนอยู่หน้าบ้านเรานะเนี่ย เนี่ย ใครก็ไม่รู้เนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราต้องล็อกประตู เอ้ย เราล็อกไม่เป็นอยู่แล้ว มันแอบเข้ามาทางหน้าต่างเหรอ มีคนกด กดกระดิ่งด้วยนะเมื่อกี้ กดดิ่งหน้าบ้านเรา แต่เราจะไม่ออกครับ เราจะไม่ออกไปจากเตียงด้วย ถ้าไม่มีข่าวสารอะไรจากแม่เราผมจะไม่ออก ถือว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ อ่าลูกยินลูกได้ยินเสียงเธอไหมป้าพอลล่าอยู่หน้าประตูน่ะแม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างจะโอเค โอเคครับป้าเขาอยู่หน้าประตูเรา เราต้องออกไปหาป้าใช่ไหม แล้วมันเข้ามาทางหน้าต่างไม่ใช่ว่ามันหน้าต่างแม่เหรอ เพราะว่าอย่างอื่นน่ะไม่มีหน้าต่างไหนแล้วนะครับหน้าต่างในห้องเราก็ไม่ใช่นะ เราอยู่เราอยู่ในห้องเราบ่อยมากเฮ้ย มันอยู่มันอยู่ห้องแม่ มันอยู่ห้องแม่ ผมว่าแล้วมันอยู่ห้องแม่เรา แล้วเราเราวิ่งไปเลยเหรอ เฮ้ยแต่ มันดักอยู่เลยอะกระโดดได้ไหมกระโดด เฮ้ยเดี๋ยวรถตำรวจมา มันจะพุ่งมาฆ่ากูไหมเนี่ยได้ยินรถตำรวจ ยังไง เฮ้ย โอ้ยรถตำรวจอยู่หน้าบ้านเรา เกมบาย อ่าจบแล้วใช่ไหม ใช่ไหม จบแล้ว โอ้พาโอ้ป้าพอลล่าโอ้ยยังมีหน้ามากดกระดิ่งเนาะป้า สถานการณ์เฉียดตายแบบนี้ป้ายังมีมารยาทเนาะผมนับถือเลย ถูกสอนมาดีแน่ๆโอเคครับ จบด้วยดี Good ending เออ ก็โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Fears to Fathom นะครับก็ episode หนึ่งก็จบไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะครับอ่ะ episode ถัดไปนะครับก็จะมีเยอะเลยนะที่จะให้ผมได้เล่นนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นแบบซื้อนะอย่างที่ว่าไปนะครับ Home Alone เนี่ยฟรีนะแต่ว่า episode ถัดไปอ่ะจะเป็นแบบซื้อนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาเวลามา cast ให้รับชมกันนะครับก็ episode หนึ่งนะครับ Home Alone ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกคน แล้วเจอกันฮะ